อ่าเราฟังคุณหมอจากพี่ท็อปเพราะเดี๋ยวจะคุยกับพี่ท็อปอ่า
แต่ตอนนี้เรื่องสุขภาพเขาโอเคหมดแล้วเหลือแค่เรื่องที่ไป
บาย อ่านี่ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะ
อ่านะครับเดี๋ยวบ๊ายบาย
นะใจเย็นๆนะบ่าย
ใจเย็นๆเดี๋ยวบ่ายเจอนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยว โอเคแปะ ตะวนดับเครื่องด้วยลูก ท็อปลงจากรถนะครับคือคือ เอ่อที่เราที่เราลงมาเตรียมพร้อมให้พี่ท็อปลงทีหลังหมายถึงว่าเรากลัวจะ ช้านะครับถ้าพี่ท็อปลงมาเดี๋ยวคุณนู้นคนนี้เห็นก็จะอันนี้เราจะได้ไปหลายๆวัดเพราะเรามีงานนะครับเรามีงานเราได้ไปหลายที่นะครับจะใช้เวลาค่อนข้างกระชับนิดนึง นะครับ ตามพี่ท็อปไปครับ เปิดทูป กราบพระ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนั่งกราบพระพร้อมกันทุกที่เลยนะจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ กราบพระนะครับ เชิญครับเชิญครับ นะครับเดี๋ยวขอเข้าไปครับ โอ้ กินไม่ครบเม็ดครับกินไม่ครบเม็ดขาดยาขาดยานะกินไม่ครบเม็ด
อีกสี่ อันนี้วัดที่สาม
อันนี้วัดที่สามครับ
ทั้งหมดประเทศเจ็ด เดี๋ยวเราอีกสามแล้วก็
ไปที่วัดวังสมบูรณ์
ครับ
ใช่สามวัดครับโอ้
ครับ
ทำไมอ่ะ โดนดิเนี่ยบกพร่อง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 
แล้วอีกแล้วไง
บกพร่องบกพร่อง
ตัวที่สาม
เราครับ เริ่มแค่เริ่ม
เห็นนะครับ
ครับอ่านครับ พระอาจารย์อยู่คนเดียว
ได้
เขาไปไหน
ก็สึกไปแล้วสององค์ ไม่มีใครอยู่ น่าจะอยู่แล้ว
น่าจะอยู่แล้ว
อาจารย์ เป็นหนุ่มเขาบวชเขาก็ไม่เคยอยู่แล้วทีเนี้ย มีเขาเป็นเปล่า
โยมขออนุญาตถวายเทียนพรรษาเลยนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานเพราะว่ารับศีลรับพรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับผม อ่า นะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเคพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต เอตังปฏิปยุคัง สัปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปตะ อุโปสัทธาคาเร นิยาเถมะ สาธุโนพันเต อะยังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปฏิปยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายเทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ณอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียนคู่นี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
อาจจะถวายสังฆทานต่อนะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
ติคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ทิตายะ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
การ
สาธุ
เรียกว่าจอม
ให้เขาเที่ยว
ถวายเรียบร้อยนะครับ
หนึ่ง
พี่ดึง
ถวายองค์นู้นเลย
วันนี้ก็ เป็นวันดีเนาะเราตั้งใจกันมาชาวบ้าน มาตั้งใจมาสร้างกุศลเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลที่เราจะได้ติดตัวไปตลอดชีวิตนี้เพื่อความสุขกายสบายใจ คุณโยมมาตั้งใจมาวันนี้ขอให้ได้บุญกันทั่วถึง ทั้งสวรรค์ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าทำกิจกรรมสิ่งใดขอให้ได้รับผลบุญ ทุกอย่างทุกประการเถิด
จัดเลย
ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวา ทนาสีเรียสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุลา สีติสหัสธรรมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเว นะสัมเปเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเต สุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัสโก ธนวัสโกสิริวัสโกยสวัสโกภลวัสโกวันนวัสโกสุขวัสโก
วัดที่สามครับวัดที่สาม ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
โหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลา โสกาสะตุจุปัตตวาอเนกาอันต ยาปิวินาสันตุจเตสสะชยสิทธิพนัง ลาภังโสติภกยังสุขังพลังติอายุจวันโนจะโภคังวุธี จยสวาสตวัสสะชาโยจะชีวสิทธิ ภวันตุเตภวตุสัพพมัง คลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเว นะสัทธาโสทีภวันตุเต
สาธุครับเอาไว้พระพร้อมกัน
ครับลาพระครับ
อะระหังสัมมา
อ่าสัมพุทโธภควา ใช่ครับสระแก้วครับ
ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต
ภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอเคสาธุครับกลับลากลับลาพระคุณเจ้านะครับก็เรียบร้อย
ขอให้เจริญก้าวหน้า กิจการ ให้ต่อไปเจริญขอให้มีความเดินทางไปไหนก็มีโชคชัยโชคดีมีชัยเสมอ
นะครับ
ขอ ให้พ้นอันตรายใดๆทั้งสิ้นโรคโรคโรคภัยมาเบียดพานโยมเนาะขอให้มีความสุขกายตลอดไปและตลอดนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุนะครับนี่ครับเรียบร้อย
อาจารย์ทีนี้ไว้ตรงไหนอ๋อไม่ได้ยกให้
เอาไว้ตรงนู้นเลยตูหน้าเลย
คู่หน้าเลยครับ
จะได้หยุดได้เลย
อาจารย์ยกไม่ไหว
มาพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งยกเทียนพี่หนึ่งพี่หนึ่งยกเทียนยกเทียนยกเทียน
หน้ากูหน้า
ย้ายย้ายย้ายเทียนไปนู่นนะ
เอาขาไป
ฐานครับเอาฐานไปอันนี้เกี่ยวฐานไป
เออเดี๋ยวพี่ยกให้
แล้วเอาฐานเอาฐานให้พี่เทาลุงท็อปหน่อยเร็ว
ขาไป นู่นนะยกไปไว้หน้าหน้านู่น
โอเค
เออ จ้า ตู้ตู้มันไม่ได้ยกมานี่ไว้ตรงนู้นเลยยก
ตู้นี้เหรออาจารย์
มีแต่ตู้นะไม่ได้เปิดไปนี่มีแต่ตู้ไอ้
ไว้แถบนี้สิ
อะไรนั่นน่ะตู้ตู้นะตู้ไอ้ ทะเบียนมันไม่ได้เปิดไฟไว้ จ้ะ
รุ่นนี้
ได้ได้ได้
ใส่ได้ใช้ M พี่คมใส่ได้
ได้นะตัวใหญ่ครับได้เลย แม่ผมผอมแล้วอ่าผมเอาซะผอมเลย
พี่เชียนเนี่ย เชียนใส่ไซส์ M
ได้ได้
โอ้ถูกแจ๋วเลย
สวยเลยเต็มที่เลยทูบ
ใช้ยันออกพรรษา
ไปครับไปกันต่อวัดที่
ผมพอดีมีงานยกของด้วย
อ่าไปวัดที่สี่ต่อครับนู่นตู้บริจาค ไปวัดที่สี่ต่อครับไปวัดที่สี่ต่อเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับ วัดที่สี่วัดที่สี่ สองเจ็ดสามสองสี่หนึ่งหกสามสองห้าครับร่วมบุญนะครับถวายเทียนกับพี่บิณฑ์นะครับบัญชีเดียวสีม่วงสองเจ็ดสามสองสี่หนึ่งหกสามสองห้านะครับ ร่วมบุญกับพี่บิณฑ์ได้นะครับ เดี๋ยวไปที่วัดที่สี่กันต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอย่าเบื่อกันนะครับเปิดไลฟ์ปิดไลฟ์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดที่สี่ต่อวันนี้แค่เจ็ดวัดเดี๋ยวผมจะไลฟ์ทุกวัดเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ